Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง พอดแคสต์จากสำนักข่าวทูเดย์
ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคิมแซรน จากข่าวใหญ่เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การเสียชีวิตของคิมแซรนกลายเป็นข่าวครึกโครมทั่วเอเชียทันทีค่ะ เมื่อความสัมพันธ์ของเธอกับคิมซูฮยอน ถูกเปิดเผยออกมาภายหลังเหตุการณ์น่าสลดครั้งนี้ ด้วยข้อสงสัยจากสังคมหลายประการด้วยกัน ทั้งการเริ่มต้นความสัมพันธ์ขณะที่ฝ่ายหญิงยังเป็นเยาวชน แรงกดดันจากการแบกภาระหนี้ของต้นสังกัด และข้อครหาว่าเธอปั้นน้ำเป็นตัวคำแถลงของ Go Middle East ต้นสังกัดของซูฮยอนเมื่อ สิบสี่ มีนาคมนะคะ นับว่าเป็นการยอมรับการคบหาอย่างเป็นทางการครั้งแรก หลังจากที่เคยปฏิเสธมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน นั่นส่งผลให้การแถลงครั้งนั้นแท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่การยืนยันข้อเท็จจริงในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ค่ะ แต่นี่เป็นการแก้ไขความเข้าใจผิดแรกที่คิมแซรนเคยพยายามบอกกับสังคม และอาจเป็นชนวนของการตัดสินใจจบชีวิตตามคำกล่าวอ้างของครอบครัว สำนักข่าว Today เรียบเรียงข้อมูลบางส่วนนะคะ จากฝั่งของครอบครัวคิมแซรนที่เปิดเผยกับช่อง YouTube กาโรเซโรยอนกูโซ โดยนักข่าวคิมเซเอที่เคยทำงานให้กับ เอ็ม บี ซี มาก่อน มาประกอบกับข้อแถลงของ Go Middle East ต้นสังกัดของคิมซูฮยอน และอดีตต้นสังกัดของคิมแซรน เพื่อสรุปแบบเข้าใจง่ายๆว่าความสัมพันธ์และเรื่องราวของทั้งคู่เป็นมายังไง และทำไมถึงกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่เปิดปัญหาใต้พรมของสังคมเกาหลีใต้ คิมซูฮยอนเข้าสู่เส้นทางแสดงซีรีส์ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะคะ ก่อนจะมีโอกาสโลดแล่นทั้งสายภาพยนตร์ งานเพลง งานโฆษณา เขาแจ้งเกิดกับซีรีส์วัยรุ่นอย่าง Dream High ก่อนที่จะดังในเกาหลีใต้แบบสุดขีดกับ The Moon Embracing the Sun ได้เรตติ้งสูงสุดถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และดังไปทั่วเอเชียกับ You Came From the Stars และหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นดาราที่ได้รับค่าตัวสูงสุดของเกาหลี เรียกว่าดังระดับ S List มาจนถึงปัจจุบัน มาด้านคิมแซรนกันบ้างนะคะ เธอเริ่มชีวิตในวงการด้วยการเป็นนางแบบรุ่นจิ๋ว ก่อนจะเดบิวต์ในสายภาพยนตร์จากเรื่อง A Brand New Life ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ตอนอายุ เก้า ขวบ ซึ่งผลงานชิ้นนี้ได้รับเลือกให้ไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานนะคะ ก่อนจะแจ้งเกิดแบบเต็มๆใน The Man from Nowhere ซึ่งทำให้เธอได้เข้าชิง แล้วก็ได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากเวทีรางวัลแถวหน้าของเกาหลีใต้ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสิบห้า ในช่วงเวลาที่แซรนอายุ สิบห้า ปี และซูฮยอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทั้งสองเริ่มคบหาเป็นแฟนกันตามที่แซรนบอกเล่าผ่านข้อความให้กับคนใกล้ชิดนะคะ โดยทั้งสองตอนนั้นเนี่ยอายุห่างกัน สิบสอง ปีด้วยกัน ราวเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า นะคะ คิมซูฮยอนย้ายเข้าสังกัดของ Go Middle East ที่บริหารงานโดยอีซารังญาติของเขา แล้วก็มีคิมมีเฮที่เคยร่วมงานกับเขาในซีรีส์เรื่อง Will It Snow for Christmas มาก่อน และการย้ายต้นสังกัดครั้งนี้ของคิมซูฮยอนไม่ใช่เป็นเพียงนักแสดงเท่านั้นนะคะ ยังมีข่าวว่าเขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งอีกด้วย ถัดมาไม่กี่เดือนนะคะ คิมแซรนก็ย้ายจากต้นสังกัดเก่าอย่าง วาย จี มาสังกัดกับ Go Middle East หลังจากที่หมดสัญญา โดยครอบครัวของแซรนได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โดยอ้างอิงว่าเป็นแถลงการณ์ที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้ของแซรนเอง ที่บอกว่าเธอได้ช่วยงานในบริษัทอย่างการ casting นักแสดงใหม่ แล้วก็ช่วยงานด้าน Visual Directing แต่ก็ไม่ได้รับค่าจ้างที่ยุติธรรมในส่วนนี้เลย และจากข้อความที่แซรนได้ส่งถึงคนใกล้ชิดเนี่ยก็ทำให้ระบุช่วงเวลาที่คาดว่าทั้งคิมแซรนแล้วก็ซูฮยอนเนี่ยเลิกรากัน ก็คือช่วงกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจุดพลิกผันหนึ่งของชีวิตคิมแซรนที่หลายคนอาจจะพอจำกันได้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง กับอุบัติเหตุเมาแล้วขับ ชนหม้อแปลงไฟฟ้าในเขตคังนัม ส่งผลทำให้ไฟดับกระทบต่อไฟถนนและก็ร้านค้ากว่า ห้าสิบเจ็ด แห่ง และทำให้เธอเนี่ยโดนค่าปรับไป ยี่สิบ ล้านวอนหรือราว สี่จุดหก แสนบาทนะคะ ซึ่งไม่รวมกับค่าชดเชยให้กับร้านค้าต่างๆ นับแต่นั้นนะคะข่าวมากมายที่ทำลายภาพลักษณ์ของแซรนเนี่ยก็ตามมาไม่หยุด อย่างเช่นข่าวว่าเธอแกล้งทำงานพาร์ทไทม์ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเธอใช้ชื่ออื่นในการทำงานเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการดึงดูดความสนใจ หรือข่าวว่าเธอเล่นการพนันในขณะที่เธอเพียงแค่สังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนในคาเฟ่ และชิปที่เห็นในภาพก็สามารถใช้แลกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มได้เท่านั้น ส่วนเรื่องค่าปรับก็ดูจะเป็นเรื่องที่หนักใจแซรนที่สุดนะคะ โดยป้าของแซรนเล่าว่าตอนแรกบริษัทเนี่ยแจ้งว่าแซรนน่าจะต้องเสียค่าชดเชยทั้งหมด สองหมื่น ล้านวอน หรือประมาณ สี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะคะ แล้วพอครอบครัวได้ถามถึงค่าชดเชยจำนวนมหาศาลนี้เนี่ยบริษัทก็บอกว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยโดยเร็ว และบอกว่าเธอไม่ต้องชดใช้คืน ก่อนที่ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปรากฏข่าวคิมแซรนตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ Gold Medalist แล้วปัญหาใหญ่ก็เกิดขึ้นตอนเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คิมแซรนได้รับหมายเตือนจากต้นสังกัดเก่า ให้จ่ายเงิน หกร้อยแปดสิบหก ล้านวอน หรือประมาณ สิบห้าจุดแปด ล้านบาท แซรนจึงพยายามติดต่อซูฮยอนเรื่องการชำระหนี้ แต่เขาไม่เคยรับโทรศัพท์ ถึงจะใช้เบอร์ของญาติติดต่อไปก็ไม่มีใครรับสาย แต่กลับมีเบอร์ของนักข่าวโทรมาที่เบอร์ของญาติ แล้วถามว่านี่เป็นเบอร์ใหม่ของแซรนหรือเปล่า โดยหลักฐานที่ Dispatch เปิดเผยออกมาทำให้หลายคนคาดการณ์ไปว่าทั้งฝั่งคิมซูฮยอนหรือว่า Gold Medalist เนี่ยแหละเป็นผู้ปล่อยเบอร์ติดต่อของญาติคิมแซรน และข้อความดังกล่าวก็ถูกเผยแพร่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ โดยระบุวันที่ สิบเก้า มีนาคมว่าพี่คะนี่ฉันแซรนนะ ฉันได้รับหนังสือแจ้งว่าจะมีการฟ้องร้อง พี่บอกว่าจะให้เวลาฉัน ฉันก็เลยกำลังตั้งใจเตรียมตัวกลับมาทำงาน และวางแผนว่าจะใช้เงินคืนทีละเล็กทีละน้อย เป็นการหักเปอร์เซ็นต์จากงานแต่ละโปรเจกต์ ฉันไม่ได้หมายความว่าจะไม่คืนนะ แต่ให้จ่าย เจ็ดร้อย ล้านวอนในทีเดียวฉันคงทำไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากใช้คืน แต่ฉันทำไม่ได้ มันถึงขั้นที่จะต้องขึ้นศาลกันจริงๆหรอ ช่วยฉันด้วย ขอเวลาให้ฉันหน่อยเถอะนะ และข้อความนี้ก็ไม่ได้รับการตอบกลับแต่อย่างใดแล้ว ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงที่ซีรีส์ Queen of Tears ที่ซูฮยอนแสดงนำกำลังออนแอร์อยู่ แซรนก็ตัดสินใจแชร์รูปคู่ในลักษณะแนบแก้มกับซูฮยอนลงในสตอรี่ของ Instagram ส่วนตัว แล้วก็รีบลบออกทันที หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเธอหวังว่าจะได้รับการติดต่อกลับ แต่จากภาพดังกล่าวไม่เพียงไม่ได้รับการติดต่อกลับจากซูฮยอน แต่กลับนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แซรนเองก็อาจจะไม่ได้คาดไว้ เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทุกทิศทางวิ่งเข้าหาแซรน โดยเฉพาะหลังจากที่ Gold Medalist ปฏิเสธความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และยังกล่าวในลักษณะตั้งคำถามว่าไม่รู้แซรนโพสต์ภาพดังกล่าวไปเพราะอะไร แล้วสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน พันยี่สิบห้า คิมแซรนถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านพักขณะที่อายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งตรงกับวันเกิดครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีของคิมซูฮยอนด้วย และเวลาต่อมา Dispatch ก็เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของเพื่อนบ้านแซรนนะคะ ว่าเคยเห็นเธอร้องไห้อย่างหนักตรงบันได แถมยังมีแผลบริเวณข้อมืออีกด้วย โดยที่เขาก็ไม่รู้มาก่อนว่าเธอเคยเป็นดาราจนมาทราบจากข่าวที่เกิดขึ้น ด้วยแรงกดดันของสังคมในช่วงต้นนะคะ โกเมลิสก็ยังยืนกรานปฏิเสธว่าข่าวทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง แต่เมื่อมีการเปิดเผยหลักฐานเพิ่มเติมจากครอบครัวของแซรน ประกอบกับบรรดาแบรนด์ที่คิมซูฮยอนเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเริ่มทยอยยกเลิกงานแล้วก็ลบภาพออก คำแถลงการของต้นสังกัดที่นับว่าชัดเจนที่สุดก็ตามมา Gold Medalist ออกแถลงการตอน สิบสี่ มีนาคม เป็นการออกมายอมรับความสัมพันธ์ของคิมซูฮยอนกับคิมแซรน แต่โต้แย้งเรื่องระยะเวลาการคบหา ว่าทั้งสองเนี่ยคบกันเพียง หนึ่ง ปีไม่ใช่ หก ปี และเกิดขึ้นตอนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้ว โดยอ้างถึงเสื้อผ้าที่ปรากฏในภาพว่าเป็นเสื้อผ้า Limited Edition ที่ออกจำหน่ายครั้งแรกในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า ส่วนกรณีหนี้สินโกเมริชี้แจงว่าบริษัทจัดการให้เป็นหนี้ศูนย์ แต่การแจ้งเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายเท่านั้น รวมถึงการที่คิมซูฮยอนไม่ได้ตอบข้อความนั้นก็เกิดจากต้นสังกัดมองว่าไม่เหมาะ และการตอบข้อความก็อาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิด เพราะไม่มีการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญ ก่อนจะทิ้งท้ายว่าเสียใจที่ถูกมองว่ากดดันให้เกิดการชำระหนี้จนเป็นเหตุของเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับคิมแซรน คำแถลงครั้งนั้นทำให้เกิดกระแสขึ้นอีกระลอกค่ะ ทั้งจากฝั่งกาโรเซโรยอนกูโซ ที่ยืนกรานว่าจะทยอยปล่อยหลักฐานจนกว่าคิมซูฮยอนจะออกมายอมรับในสิ่งที่ตัวเองกระทำ ซึ่งทีแรกไม่ได้เผยแพร่ภาพลับที่เคยมีการพูดถึงมาก่อนนะคะ เนื่องจากครอบครัวของแซรนเนี่ยยังไม่ได้ต้องการให้เผยแพร่ภาพดังกล่าว แต่ด้วยแถลงการของค่ายครั้งถัดๆมา ซึ่งดูจะยังไม่เป็นที่พอใจของครอบครัวนะคะ ที่ต้องการคำขอโทษของซูฮยอน และยอมรับเรื่องระยะเวลาการคบหา จึงได้มีการปล่อยภาพขณะซูฮยอนระหว่างที่อยู่ในบ้านของคิมแซรนบางส่วนออกมาด้วย จนถึงตอนนี้ยังมีการชี้แจงข้อมูลที่ต่างฝ่ายต่างเห็นไม่ตรงกันผ่านสื่อมวลชนอยู่นะคะ คงไม่มีใครตอบได้ว่าเรื่องนี้จะไปจบที่จุดไหน แต่ถ้าจะให้คิดแบบไวๆ สิ่งหนึ่งที่เราในฐานะผู้ติดตามข่าวอาจจะต้องตระหนักอยู่ตลอดนะคะ ก็คือเจตนาเดิมของครอบครัวแล้วก็คุณแม่ของคิมแซรนที่ย้ำแทบทุกครั้งที่ออกมาพูดผ่านสื่อ นั่นคือการที่ต้องการเปิดเผยเรื่องนี้เพียงเพราะต้องการกอบกู้ชื่อเสียงของลูกสาว ให้เธอได้ถูกจดจำในฐานะนักแสดงคนหนึ่ง เพราะความกระจ่างในเรื่องความสัมพันธ์ในอดีต จะช่วยลบข้อครหาที่ไม่เป็นความจริงจนกระทบภาพลักษณ์ของเธอ จากนี้คงต้องรอติดตามว่าท่าทีของ Gold Medalist จะเอายังไงต่อ หลังจากที่สินค้าต่างทยอยยกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์ และเนื้อหาที่จะชี้แจงเพิ่มเติมในอนาคตนั้น จะสามารถไขความกระจ่างของการคบหาที่อาจคาบเกี่ยวช่วงเวลาที่แซรนยังเป็นผู้เยาว์ได้หรือไม่
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.